และนี่คือ challenge ดึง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 ครับ ไป
อ้าว
เลียเลย ซะแรงเลยไอ้เวน
เอา
โดนทั้งวันเลย
อันนี้ เฮ้ย
จบแล้ว อ้าวยอดจริงๆอ่ะ
ขนมเบาสุดแล้วตอนนี้เอาดิ
ชัดมาก
ชัดมาก
ไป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 
ปล่อยนะน้อง
ชักมากเลยชักมาก
ชัดมากชัดเจนไหม
โอ้
ชัดเจน ชัดเจน
ไอสัตว์ชัดมาก ตามมือมาเลยนะ
ไป อร่อยอ่ะดิ
เอาดึงดิ
รอดวะเนี่ยรอดแบบไม่ต้องทำอะไรอะ